แฟนจ้าขอลาไปก่อนขอไว้พรให้นอนฝันดี เฮ้ย ก็ซ้อมลาโลมา ลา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 รุ่งฟ้าขอลา ลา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 กฤษณาขอลา
ขอได้รับขอบคุณนะครับจากทางคณะเจ้าภาพและทางวัดที่จัดหาขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสที่เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ำคืนนี้บ้านบารมีต้องลาไปก่อนฝากไว้ในใจท่านผู้ชมชาวจังหวัดฉะเชิงเทราโอกาสหน้าฟ้าใหม่เราคงได้พบกัน ค่ำคืนนี้บ้านบารมีขอกล่าวคำว่าโชคดีราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
ไอ้ยิวเต้นอย่างนี้ไม่มีใครดูพวกเราแล้วล่ะ ขอบคุณครับจบไปแล้วนะฮะจากการแสดงนะของ ทีมงานนะครับรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนกพิวิเชียรนะครับอยากถ่ายรูปกับศิลปินท่านใดนะครับกรุณาต่อแถวเรียงคิวเลยนะครับน้องนุ่นจะอยู่ฝั่งขวามือพวกคุณท่านนะครับส่วนน้องแนทจะอยู่
เดี๋ยว เก็บบรรยากาศให้ชมก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศอื่นให้ชมนะ
ต่อแถวกันนะครับต่อแถวกันนะจ๊ะ โอเค แถวน่าจะหมดเร็วนะเพราะว่าเอ้าไม่หมดเร็วยาวไปนู่นเลย
ก็ยาวอยู่นะ
เพราะเดินผ่าน
คนเยอะนะคนเยอะนะ
เก้าอี้มานึกว่าทำไมแถวมันสั้นจัง
นี่นะเก็บบรรยากาศน้องนุ่นนะเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศตอนจบนะครับเก็บบรรยากาศ คนมา ต่อแถวนะฮะ รอถ่ายรูปกับน้องนุ่นนะครับเยอะอยู่นะครับแต่น้องนุ่นยาวไปนู่นแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เอาต่อนะฮะนี่ก็น้องออยนะครับ นั่นไงนั่นไง ตอนนี้จะเป็นน้องกระติกน้องบิว มาดูคนนี้ก่อนดูฝั่งนี้ก่อน โอ้นี่ต่อถ่ายใครเนี่ยพระเอกกันเนี่ยอ๋อถ่ายน้องเติ้ลน้องเติ้ลแถวนี้น้องเติ้ลนะฮะ นี่นะน้องเติ้ลน้องเติ้ลน้องเติ้ลโอ้โห เติ้ลเพียบเลย นี่เจอพระเอกนี่คิวพระเอกรึบเลย อันนี้รอถ่ายพระเอกนะ นี่อ่ะ ถ่ายพระเอกกันจ้ะ ในดู ผมพยายามมาเก็บบรรยากาศให้ครบๆนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเอาไปถ่าย น้องยิว น้องยิวน้องยิว คนนี้เขาฮอตเขาฮอตเขาฮอต น้องยิวเขาฮอต <laughs> บ๊ายบายเนี่ยยิวก็ฮอตนะ เนี่ย
นี่กล้องนี้กล้องนี้
เก็บภาพต่อ ฝั่งนี้ได้เป็นใครบ้าง
อ้าวสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับน้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส มาถ่ายพระเอกหน่อยถ่ายพระเอกหน่อยแล้ว
เชิญค่ะ
ถ่ายพระเอกหน่อยถ่ายพระเอกหน่อย อ้าวนี่พระเอกพระเอก เดี๋ยวผมยืนช้อนอยู่ตรงนี้แหละให้เขาไปถ่ายฝั่งนู้นนะ นี่โอ้โหแสงฝั่งนี้ดีว่ะ แสงโคตรดีเลยฝั่งนี้
ฝั่งนี้ดีนะ
ปกติเราถ่ายย้อนนะ แน่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องเก็บภาพนิ่งนะเนี่ย อ่ะถ่ายวิดีโอต่อ เนี่ยจอมพลจอมพล เนี่ยแสงมันเข้ามาทางนี้ สวัสดีครับ
กำนันต๋องนะฮะ
อ๋อที่ว่าจะมาใช่ไหมอาจะถ่ายรูปกับผมเอาถ่ายกับพระเอกก่อนเอา เฮียหมูถ่ายทีหลัง <laughs> ป๊อปป๊อปป๊อปกำนันต๋องเนี่ย เอากำนันต๋องเอาไปแล้วนั่นไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยตาวะ โอเคเดี๋ยวไปดูท่านอื่นต่อนะครับ นี่นะ ตอนนี้น้องนุ่นใกล้จะหมดแล้วด้วย ตอนนี้จะไม่มีแสงแล้วต้องใช้แสงสอดส่อง ไม่ค่อยมีแสง โอเคนี่นะเก็บบรรยากาศรวมๆ โอ้ อันนี้ยังแถวยังยาวอยู่เลยครับป้าดยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังยาวอยู่เลยครับ นี่ของอันนี้เป็นแถวน้องนุ่นนะครับ มีสาวน้อยมาถ่ายน้องพี่นุ่นเนี่ย สู้ๆ ได้ถ่ายรูปพี่นุ่นแล้วเนี่ย เนี่ยอย่าเขินอย่าเขิน อ๋อไม่ยิ้มเนี่ย ไม่ถ่ายรูปให้นะ เอาจอมพลจอมพลอยู่นู่น จอมพลตั้งอยู่ถ่ายรูปนะ
วัดกำลังแล้วขึ้นเข้ามาหาบ้าน โมงได้นะ
เอา
ประมาณ6 โมงทุกวันนะครับก็จะโทรคุยกันนะครับใครว่างๆมาคุยกัน
ตั้งอยู่ตั้งนาน โอ
จะหาเวลาที่เหมาะสมของพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยคุยกัน
ยถ่ายตั้งนานไม่กดถ่าย
อยากเห็นอะไรอยากได้รูปใครอะไรยังไงก็จะได้คุยกันถ่ายกัน จะถ่ายมาเผื่อ
เก็บบรรยากาศตอนท้ายนะครับ
รูปผมลงไปในด้อมไม่ได้เอาลงเฟซเลยนะผมไม่มีเวลาลง
ได้อยู่พี่หมวยไม่ผมสู้เมา
แต่ต้องอันไหนที่ยังไม่ลงก็จะบอกทุกคนว่ายังไม่ลงนะครับเดี๋ยว
ผมสู้เมาผมสู้เมา
ลงแล้วก็ได้เลยนะ ตอรี่มาตอได้เลย
เอาไฟดับพอดี ไฟดับแล้วจ้ะ จะไม่ขอ รักใคร
เอาแค่นี้ไม่ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวก็ถ่ายภาพรวม
พี่หมวยต้องถ่ายให้เดี๋ยวพี่หมวยเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวมาส่งให้ก็ได้
มาเร็ว มาเร็วมาเร็วเข้ามาเลยมาเร็วลูกมาเร็วมาเข้ามา เดี๋ยว เราจะได้รีบเปลี่ยน
หนึ่งสอง เลยครับไปเลยครับจริงๆนะ อันนี้สอง
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3
ตอนแรกมันกดพับเพจไงกลัวมันไม่โฟกัส
ไม่ต้องถอยเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวนี้รู้ทางถ่ายแล้วไม่ต้องถอยแล้วใช้เลนกว้างมุมกว้างถ่าย
หมูแล้วจะได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
ได้ตรงไหนลงไปในนั้นเหรอลงไปใน
รูปเหรอ
แล้วเราจะได้ยังไงอ่ะ
ลงอยู่ในด้อมมาเนี่ย
ในด้อมเฮียหมูนะ
ดึกๆพรุ่งนี้
เดินเดินเดิน
ผมกว่าจะโหลดกว่าจะอะไรอีกนาน
ได้ครับ 25,000เดี๋ยวโอนส่งให้เลยครับรูปนี้
นาน
เฮ้ย
<laughs>
ยอกยอกยอก
หยอกหยอกหยอก
เนี่ย
หนึ่งใบเท้าโอน
ไม่อยาก
เดี๋ยวค่อยไว้ตังค์
เลย
ไม่อยากได้รูปทักเพจมา
ฮะ
ไม่เดี๋ยวค่อยไว้
ทักเพจมาเลยเราส่งให้ ของหมูก็แต่ของใครก็ได้
อ่ะโอเคจบแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับเดี๋ยวก็คลิปต่อไปจะไปที่ไหนไปที่ไหนก็ติดตามรับชมกันด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกคลิป
นี่นะฮะ เก็บบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เขาเก็บเวทีกันแล้วนะฮะ
ที่นี่ วัดบางแสมอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เนี่ยเก็บเวทีแล้ว
อำเภอจันทร์
FC ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่า
เกิดงานสายงานแข่งกันนะครับ ประมูลลูกสายครับ
นี่นะ
ง่วง อยู่ข้าวที่ขาสั่นเลย กินกาแฟวะ
เรียกสาวๆมาถ่ายรูปนะ
คู่นึงแหละตัวเล็ก
ส่งไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ
ตัวเล็ก พี่ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม ตรงนี้ก็ได้ เอาไปลงช่องเป็นสีสันหน้างาน ว่างปะแกไม่ว่าง ไม่มีโอ้โหเข้าทางเตะเข้าข้อเลย ตรงไหนสว่าง
สาวมาถ่ายรูปนะถ่ายรูป ไม่ขอ รักใคร คนสุดท้าย
ระยะแป๊บนึงนะระยะมันไม่ได้
ใจ
อย่างนี้นึงครับอย่างนี้
คนถ่ายสาวเขาถ่ายสาว เดี๋ยวหมูจะถ่ายสาวนะฮะ
เกต
มานี่กล้องนี้มาขยับมานี่หน่อย นี่ ไปแล้วดับทุกที โอเคแป๊บนึงไม่โฟกัส โอเค1 2 3 1 2 3โอเค